สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สามีที่ดีหญิงแต่งงานมาสามปีไม่เคยให้แตะงานบ้านอึ้งความลับที่ซ่อน ถ้าหากว่าพูดถึงเรื่องงานบ้านแน่นอนว่าคนส่วนใหญ่คิดว่าการทำงานบ้านไม่ว่าจะเป็นการซักผ้ากวาดบ้านถูบ้านล้างจานเป็นงานของผู้หญิงเป็นเรื่องที่ฝ่ายหญิงต้องทำและเชื่อว่าหลายบ้านเป็นแบบนั้นแต่ไม่ใช่กับครอบครัวนี้เพราะสามีของเธอไม่เคยให้เธอทำงานบ้านเลยแท้จริงแล้วไม่ใช่เพราะเขาอยากให้เธออยู่สบายๆแต่เป็นเพราะเขามีความลับที่ซ่อนอยู่เว็บไซต์ต่างประเทศรายงานเรื่องราวของสามีภรรยาคู่หนึ่งในประเทศเวียดนามโดยเรื่องราวของพวกเขาได้กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงบนโลกออนไลน์โดยภรรยาเล่าว่าเธอแต่งงานกับสามีมาเป็นเวลาสามปีตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาสามีของเธอปฏิเสธทุกครั้งหากเธอจะลงมือทำงานบ้านแม้ว่าแค่จะกวาดบ้านเขายังไม่ให้เธอทำโดยเขาจะเป็นคนคอยทำเองทั้งหมดจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ภรรยากลับบ้านมาก่อนเวลาเนื่องจากที่ทำงานมีปัญหาไฟฟ้าดับเมื่อไม่รู้ว่าจะทำอะไรเธอจึงอยากจะทำความสะอาดจัดตู้เสื้อผ้าจึงได้ส่งข้อความไปบอกสามีพร้อมสติกเกอร์อิโมจิรูปหน้ายิ้มหัวใจแต่หลังจากนั้นสามีรีบส่งข้อความกลับมาหาเธอทันทีถึงเก้าข้อความโดยข้อความระบุว่าไม่ต้องทำผมจะกลับมาทำเองเดี๋ยวผมจะเก็บกวาดเองไม่ต้องเหนื่อยปล่อยไว้ให้ผมทำเองอย่าทำไม่ต้องแตะเลยเดี๋ยวผมจัดการเองอย่างไรก็ตามทางด้านภรรยาสัมผัสได้ถึงความแปลกของสามีที่พยายามห้ามไม่ให้เธอยุ่งกับตู้เสื้อผ้าของเขาลางสังหรณ์ของเธอทำให้เธอตัดสินใจไขข้อสงสัยจึงเปิดไปดูภายในตู้เสื้อผ้านั้นและในที่สุดเธอก็ได้เจอกับความลับที่สามีซ่อนเอาไว้จริงๆมันคือธนบัตรเงินสดปึกหนึ่งในกระเป๋าเสื้อของสามีจากนั้นภรรยาได้นำภาพมาโพสต์แชร์บนโลกออนไลน์พร้อมกับข้อความติดตลกระบุว่าตอนนี้ฉันมีเงินใช้แล้วแต่ฉันโกรธเขามากใครที่สามีขยันทำงานบ้านระวังตัวเอาไว้เพราะการที่เขาขยันเกินไปอาจจะวางแผนทำอะไรบางอย่างได้ภายหลังจากเรื่องราวถูกแชร์ออกไปก็ได้รับความสนใจจากผู้คนบนโลกออนไลน์เป็นอย่างมากชาวเน็ตได้ออกความคิดเห็นมากมายโดยมีจำนวนไม่น้อยที่เห็นอกเห็นใจสามีต่างคาดเดาชะตากรรมของเขาหลังจากนี้และบางรายก็สงสัยที่เขาเก็บเงินสดไว้กับตัวมากมายเช่นนั้นทำไมไม่ไปเปิดบัญชีธนาคารบางก็แซวขำๆว่าที่ปลอดภัยที่สุดคือที่ที่อันตรายที่สุดท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณครับ